I walk the fire with you.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่อง Popping DEHUA นะครับ วันนี้เป็นวันเกิดเรา ใครจะอวยพรก็ไปเขียนในคอมเมนต์นะ เดี๋ยวเราจะมาโชว์ของที่พ่อเราซื้อให้กันที่เป็นของขวัญวันเกิด นี่เรือ Thousand Sunny ทำเองทั้งหมดกับเมย นี่อย่างสวย นี่คือส่วนของข้างเรือนะทุกคน ต่อไปอันนี้คือส่วนของหลังเรือ แล้วก็ส่วนด้านข้างเรือด้านเบอร์สามด้านนู้น ก็คือ ประมาณนี้ ก็จะคล้ายๆกับด้านนู้น แล้วส่วนของด้านหน้าเรือ ที่เป็นรูป Thousand Sunny แบบนี้ แล้วก็ส่วนของในเรือจะเป็นแบบต้นไม้เป็นห้องตามในการ์ตูน นี่อย่างสวยเลยต่อเองสองคนนะ และวันนี้เราขอจบคลิปการทำวันเกิดของเราไปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย